ก็จะเอียงเอียงอยู่เนาะ เสาเฉลียงสำรองเนาะนี่ เสาเฉลียงเล็ก เนาะ อาจจะเป็นได้นะเนี่ย เสาเฉลียงคู่เนาะ ตรงนี้รังหนึ่งเนาะ นี่รังใหญ่เลยแหละ ไม่ธรรมดานะรัง ครับเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้พา เอฟ ซี มาที่ เสาเฉลียงยักษ์ ที่ผาชันเนาะ วันนี้หลังจากที่พา เอฟ ซี ไปเดินดู น้ำโขงที่ผาชันแล้วก็จะเลยมาที่ เสาเฉลียงเนาะ ครับ โน่นแหละครับ เสาเฉลียงเสาเฉลียงยักษ์เนาะ ไป เราเดินลงไปดู อีกหน่อยเนาะหลังจากที่ หน้าแล้งได้พา เอฟ ซี มาดูแล้วเนาะ ตอนนี้ก็มาหน้าฝน มาดู น้ำโขง ที่ผาชันเนาะ ก็เลยแวะ มาดู เสาเฉลียงยักษ์เนาะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะหน้าฝนเนี่ย มันก็แตกต่างอยู่เนาะ ป่าไม้ก็เขียว เริ่มมีดอกไม้เนาะ สีม่วงๆสวยนะ ในลำธารก็มีน้ำมีอะไรละ เสาเฉลียงยักษ์ ดูใกล้ๆก็เหมือน เหมือนดอกเห็ดเลยเนาะ ใหญ่มาก สมกับชื่อเนาะ เสาเฉลียงยักษ์ ตรง ข้างบนนี้เนาะเล็กๆยังกับตัวประหลาดเนาะ เหมือนกับตัวประหลาดเลยเนาะ ก็หินประหลาด ค้างอยู่ข้างบนนะเนาะ ก็เริ่มแตก ดูใครขึ้นไปเรียงไว้เนาะ นี่ครับ เสาเฉลียงยักษ์เนาะตรงโน้น ก็จะ ดูนิดหน่อยเนาะ นี่เนาะดูดอกไม้ด้วยเนาะ สีม่วงๆไม่รู้ดอกอะไรเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตาดลงเนาะ จะเป็นตาดลงไปโน่น ดอกไม้สวยๆเนาะ ตรงนั้นก็ จะเป็นที่ทางที่เราผ่านมาแล้วเนาะ นี่ เสลียงยักษ์เนาะ นี่นะครับยักษ์จริงๆ ไม่ได้ยักษ์เล่นๆเนาะ โอ้รังผึ้ง สีเห็นว่ารังผึ้งเนาะ หนึ่งสอง สองรังเนาะรังผึ้ง ใหญ่เยอะนะรังผึ้งเนาะ มีอยู่สองรังเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี ได้ดู รอบๆก่อนเนาะ นี่ครับ ให้ดูวิวสวยๆก่อนเนาะ นี่เนาะ ฝั่งทางนี้วิวสวยๆเนาะ นี่แหละฝั่งเรามาจากนี่เนาะ มานี่แล้วก็มานี่เนาะ ดูรังผึ้ง นี่บิ๊กๆเลยเนาะรังผึ้ง รังใหญ่เลยเนาะ มีสองรังเนาะ นี่รังหนึ่ง ตรงนี้รังหนึ่งเนาะ ตรงนี้รังหนึ่งเนาะ นี่รังใหญ่เลยแหละ ไม่ธรรมดานะรัง นี่เนาะ ให้ เอฟ ซี ได้ดูเนาะ เสาเฉลียงยักษ์เนาะ มาครั้งก่อนก็เป็นหน้าแล้ง ยังกระดอกเห็ดยักษ์เลยเนาะ ดูใกล้ๆเลยเนาะ ใหญ่จริงยักษ์จริงเนาะ เรียกว่า เสาเฉลียงคู่ก็ได้เนาะ เสาเฉลียงคู่เนาะ เออตรงนั้นก็เป็นถ้ำโลงเนาะ ถ้ำโลงเล็กอยู่ตรงนี้ เลยไปนั่นก็ถ้ำโลงใหญ่เนาะที่เราเคยไปแล้วเนาะ วันนี้จะจะไม่เดินไปฝั่งโน้นเนาะเพราะเคยไปแล้ว จะเดินเรียบๆไปฝั่งนี้ดูฝั่งนี้หน่อยเนาะ เพราะมาครั้งก่อนยังไม่เคยไป ก็จะเดินไปฝั่งนี้ก่อนเนาะ ไปอีกหน่อยเนาะ นี่ไง เสาเฉลียงยักษ์เนาะตรงนี้ ยักษ์จริง เนาะ เดี๋ยวจะไปทางนี้หน่อยเนาะ ครั้งก่อนยังไม่ได้ไป ครั้งก่อนเราไปโน่นแหละ ถ้ำโลงเล็กถ้ำโลงใหญ่เนาะแต่วันนี้ไม่ไปจะไปฝั่งนี้เนาะ ไปดูหินสวยๆฝั่งนี้เนาะมองไปก็มีสวยๆอยู่ แปลกๆอยู่เนาะ ฝั่งนี้ นี่ ก็น่าจะเป็น เสาเฉลียงได้นะ เนี่ย น่าจะเป็นได้ เสาเฉลียงสำรองเนาะนี่ เสาเฉลียงเล็ก เนาะ น่าจะเป็นได้นะเนี่ย ก็จะมีหินก้อนนี้ด้วยเนาะ มองไกลๆก็ เหมือนก็ยังไง ก็จะเอียงเอียงอยู่เนาะ ใกล้ๆกันกับ เสาเฉลียงเล็กเนาะตรงเนี้ย แสดงว่านักท่องเที่ยวก็มาทางนี้เหมือนกันเนาะ แต่เรามาข้างก่อนไม่ได้มาเนาะ ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเนาะ เดี๋ยวดูข้างนี้ดีกว่า เดี๋ยวขึ้นไปดูหน่อยเนาะ อาจจะเป็นลาน ลานกว้างเฉยๆป่ะเนาะ ก็ไม่เห็นเขียนอะไรไว้ก็แสดงว่า ไม่น่ามีอะไรเนาะ มีอะไรเนาะตรงนี้ ขึ้นไปดูหน่อยก็ได้เนาะ เผื่อมีหินสวยๆเนาะ ทำตื้นๆเนาะตรงนี้ ไม่มีอะไร ส่วนมากแล้วถ้าอยู่ใน มีป่าไผ่ป่าอะไรมันจะไม่มีอะไร น่าดูเนาะ ก็จะมีแต่ต้นไม้อย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรเนาะขึ้นมาข้างบน มีก้อนหินเงี้ย สู้ข้างล่างไม่ได้เนาะ ไป เราเดินไปทางโน้นดีกว่า นี่เนาะ ภาพสวยๆเนาะ ลำน้ำโขงไปโน่นเลย ไม่รู้พอขึ้นมานี่ก็ มองไปก็งงเนาะ เสาเฉลียงยักษ์ตรงโน้นเนาะ ฝั่งนี้มีอะไรไหมเนาะ ก็จะเป็นภูไปอยู่เนาะฝั่งโน้น แต่ที่เด่นๆมันก็ คงไม่มีแล้วเนาะ คงไม่มีแล้วล่ะ ไม่รู้จะไปต่อกับ ภูอะไรเนาะฝั่งโน้น โน่น ลงไปโน่นแหละ ก็จะไปอีกภูหนึ่งเนาะตรงนั้น ไม่รู้เป็นภูอะไรเนาะตรงนั้น แต่ก็ ไม่มีได้ไม่ได้แนะนำว่าว่ามีอะไรสวยๆเนาะ ตอนนี้ก็มองเห็นน้ำโขงเหมือนกันเนาะ ไกลลิบ จะเป็นหน้าผาตรงนี้เนาะ ครั้งก่อนยังไม่ได้มา ครั้งนี้ก็เลยพา เอฟ ซี มาดูอีกหน่อยเนาะ เป็นหินแยกเนาะตรงนี้ เออ เป็นหน้าผา ภูมันน่าจะต่อกันไปโน่นเลยเนาะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นภูอะไร แต่คงไม่มีจุดเด่นอะไรเนาะไม่มีการแนะนำไปเที่ยว มันก็มีอยู่ตรงนี้ ลงมานี้ ไม่มีแล้วจ้า มีอยู่ประมาณนี้เนาะ จุดเด่นที่ มีการแนะนำเนาะ ก็มี เสาเฉลียงยักษ์ แล้วก็ถ้ำโลงเล็กถ้ำโลงใหญ่เนาะ ที่แนะนำ ตรงนี้ ก็ถือโอกาสพา เอฟ ซี มา เดินดูอีกหน่อยเนาะ ก็อยู่ประมาณนี้แหละ เนาะ แล้วก็มีเสาเฉลียงเล็กๆตรงนี้เนาะ อีกต้นหนึ่ง แล้วก็นั่นแหละ ขึ้นมาแล้วก็ดูวิวนั่นแหละสวยๆนั่นแหละ โอ้ น่าจะเป็นฝั่งประเทศลาวเนาะ ตรงโน้น ขึ้นมาก็ มองดูก็สวยเหมือนกันนะ ก็อีกอย่างหนึ่งมันก็ เดินขึ้น ภู ไม่ค่อยสูงเนาะ มันเป็นตาด เป็นเนินขึ้นมาเรื่อยๆก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ มันก็ไม่ต้องขึ้นไปสูงมาก ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ นี่แหละ พา เอฟ ซี มาเดินดู เนาะ ว่า ภูที่ เสาเฉลียงยักษ์มีอะไรมั่งเนาะ ขึ้นมาข้างบนแล้วตรงโน้นก็ ฝั่งทางโน้นถ้าขึ้นไปเนาะตรงข้างล่างมันก็จะเป็นป่าหน่อยเนาะ แต่พอขึ้นไปข้างบนมันก็จะมีแต่หิน เนาะ ฝั่งทางโน้น ก็ไม่มีอะไรเนาะมองไปก็เห็น ก้อนหินธรรมดาเนาะ มาตรงนี้ก็เห็น มุม กว้างเหมือนกันนะนี่ นี่เนาะขึ้นมาแล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้ดู วิวสวยๆ ของ เสาเฉลียงยักษ์ บ้านผาชันเนาะตรงนี้ ไม่รู้ว่าเรียกภูอะไรเนาะตรงนี้ แต่เห็นเขียนว่าเสาเฉลียงยักษ์เนาะ บ้านผาชันเนาะ นี่ครับ สวยๆเนาะ วิว ครับสำหรับคลิปอัปเดต เสาเฉลียงยักษ์ก็จะมาขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆให้ เอฟ ซี ได้ดูอีกเนาะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ นี่เนาะ เสาเฉลียงยักษ์